คนที่เกิดวันอังคารเป็นดวงแห่งการลงมือทำเป็นคนขยัน สู้ชีวิต เอาการเอางาน เกิดมาต้องเหนื่อย ยิ่งทำยิ่งได้ค่ะ แต่ว่าคนที่เกิดวันอังคารเป็นคนที่ต้องแบกรับภาระและก็สิ่งต่างๆ รอบตัวเยอะมากเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัวเอง หรือว่าเรื่องของครอบครัว รวมไปถึงคนรอบข้างด้วยค่ะ คิดเยอะสารพัดอย่างทำให้คนที่เกิดวันอังคารเนี่ยเหนื่อยทั้งกายแล้วก็เหนื่อยทั้งใจเลยค่ะ แต่ข้อดีเลยก็คือ คนวันอังคารเนี่ยเป็นคนขยันค่ะ หาเงินเก่ง ขยันดิ้นรนเก่งทำงานเก่ง หาทรัพย์เข้าบ้านได้เยอะมากๆเลยค่ะ รักเพื่อนฝูงมากๆ แต่ว่าเป็นคนเก็บเงินยากค่ะ เพราะว่าชอบตามใจคนรอบข้าง ใครอยากได้อะไรก็ซื้อให้หมดเลยนะคะ เวลามีคนมาทำให้โกรธหรือโมโห ก็ไม่ค่อยจะโกรธเขาสักเท่าไหร่ แต่ถ้าได้เกลียดกันขึ้นมาแล้วแล้วก็ทางใครทางมันเลยค่ะ เอาแบบตัดขาดกันไปเลย แต่จริงๆแล้วเป็นคนใจกว้างมากๆ เพื่อนเยอะมิตรสหายเยอะ เป็นคนที่อยู่กับใครแล้วก็เข้ากับคนอื่นๆได้ง่ายเลยค่ะ เห็นแบบนี้แอบเป็นคนขี้เหงาอยู่เหมือนกันนะคะ อารมณ์ค่อนข้างแปรปรวน บางครั้งก็ชอบหาอะไรทำที่ท้าทายตัวเองมากๆเลยค่ะ คนวันอังคารเนี่ยดูจากภายนอกแล้วมักถูกมองว่าหยิ่งแล้วก็ดูแข็งๆไปค่ะ แต่ลักษณะนี้แล้วเป็นการคีปลุกที่อยู่ต่อหน้าคนที่ไม่รู้จักเท่านั้นเองค่ะ แต่ถ้าได้รู้จักตัวตนจริงๆแล้วก็เวลาบ้าก็บ้ามากๆเลยค่ะ เวลาจริงจังเนี่ยก็จริงจังถึงที่สุดทำอะไรต้องทำให้สุด อย่างที่บอกไปค่ะว่าคนวันอังคารเป็นคนที่ค่อนข้างซีเรียสมากเลยทีเดียวค่ะ เรื่องเครียดๆเนี่ยเต็มหัวไปหมดเลย คิดเยอะแบบนี้ก็เลยส่งผลไปถึงเรื่องของความรักที่มักจะทำให้มีปัญหาอยู่บ่อยๆ เป็นคนเจ้าชู้แบบเงียบๆ แต่ถ้าได้รักใครแล้วดูแล take care เป็นอย่างดีแน่นอนค่ะ แต่คนวันอังคารมักจะเปลี่ยนคู่บ่อย เพราะว่าเป็นคนที่จริงจังกับความรัก ถ้ามีเรื่องอะไรที่ไม่เข้าใจขัดเคืองใจหรือทำให้ต้องคิดมาก คนวันอังคารก็มักจะตัดอย่างเด็ดขาดเลยค่ะ ค่อนข้างจะเป็นคนที่โลกส่วนตัวสูง ชอบคนชัดเจน ไม่ต้องแอ๊บแบ๊วเลยค่ะ คนวันอังคารไม่ชอบมากๆเลย เป็นคนง่ายๆ กินอะไรได้หมด ของเผ็ด ของเปรี้ยว ของหวาน ไอติม เค้ก จัดมากินได้หมดเลยค่ะ แล้วยังเป็นคนรักสวยรักงามด้วยนะ เรื่องที่ต้องระวังเลยก็คือ อนาคตเนี่ยอาจจะต้องระวังแบกภาระของคนอื่นเยอะเกินไป ไม่ว่าจะเป็นหนี้สินทางการเงิน แม้ว่าคุณจะเป็นคนที่หมุนเงินเก่งมากๆ แต่ก็สร้างหนี้เก่งเหมือนกันนะคะ เพราะความกล้าได้กล้าเสียทุ่มไปหมดซะทุกอย่างเลยค่ะ เพราะฉะนั้นทำอะไรก็ควรคิดให้รอบคอบ อะไรที่ทำอยู่หรือว่าคิดกำลังจะทำ ถ้าเป็นเรื่องที่สุ่มเสี่ยงติดคุก เป็นอะไรที่มั่วสุมอบายมุข เป็นงานสีเทา เลี่ยงได้ก็เลี่ยงเลยนะคะ ถ้าใครที่สนิทกับคนวันอังคารมากๆ จะรู้เลยค่ะว่าคนวันอังคารเนี่ยรั่วสุดๆเลยค่ะ ช่วงอายุการเงินที่ดีของคนวันอังคาร คือช่วงอายุ 21-24 29-39 43-50 สีเสื้อผ้ามงคลเสริมทรัพย์เสริมดวงเป็นสีเขียวเลยค่ะ ถ้าหากว่าคิดการใหญ่จะทำธุรกิจไม่ควรทำร่วมกับคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ รู้ตัวตนแล้วมีใครเป็นแบบนี้บ้างไหม ลองคอมเมนต์กันมาได้นะคะ